สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้วันสวัสดีวันหยุดด้วยนะคะ วันนี้วันหยุดยาวๆ มีใครหลาย ๆ คนได้หยุดยาวๆ เดินทางออกไปต่างจังหวัดไปไหนกันบ้าง มาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวกันบ้างนะจ๊ะอ่ะสวัสดีชาวส่องสวัสดี FC เรามาอัปเดตสถานการณ์รักเน้นๆรักเน้นๆในเดือนสิง หานะจ๊ะ16-31 สิงหานี้ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือรักซ้อนจะเป็นอย่างไรต่อไปในชีวิตมากันที่ธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะ นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ วันที่คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไรอยู่ในธาตุอะไร อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ กดเข้าไปที่ใต้คลิป แล้วก็ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยเป็นอะไรไม่รู้ ทุกคนก็กลับมาที่หน้าช่องอาจารย์นะ อาจารย์ลงคลิปทุกวันนะคะ กลับมาที่หน้าช่อง แล้วก็ไปดูตรงหน้าช่องว่า ตรงหน้าช่องมีคลิปอะไรใหม่ ๆ ที่ลงบ้าง ระบบหลังบ้านของ YouTube เป็นอะไรไม่รู้ค่ะไม่แจ้งเตือนเลยพักนี้ อ่ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุม 16 ถึง 31 สิงหาไพ่ใบแรกเป็น Ace of Swords มองถึงสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ <laughs> บางคนอยู่ในสถานการณ์ของการที่เราไม่มีอิสรภาพพอที่จะมีความรักให้กับใครหรือเปล่า บางคนติดอยู่ในทะเบียนสมรส ติดอยู่กับความรับผิดชอบ ติดอยู่กับหน้าที่ เหมือนจะทำอะไรก็ไม่มีอิสระเลย ไม่มีอิสระในหัวใจเลย ในหัวใจ Ace of Cup มีคนชอบอยู่ไหม รู้สึกถึงการแอบชอบก็ได้แอบชอบแอบรัก แอบรักเขา คือเราชอบเขาไงมันก็จะมีสถานะหนึ่งที่แบบเราแอบชอบเขาอะเขาไม่ชอบของเรา เขาไม่ชอบเราก็เรื่องของเขาเป็นปัญหาของเขา แต่เราชอบเขาเราก็อยากแอบมองเขาเราก็อยากรู้เรื่องของเขา เราแอบชอบเขามันมีนะสถานะแบบเนี้ย นะจ๊ะเป็นความรู้สึกที่ ให้ความรักกับใครบางคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนมาหรือเปล่านะจ๊ะคุณเป็นคนตรงๆนะไม่หวานกวานผ่าซากเลยทีเดียว เป็นคนแบบว่า เป็นคนทำอะไรก็ตามเวลาทำอะไรให้ใครจะเป็นคนที่ให้ เป็นผู้ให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 ้ก่อน ให้ก่อนแล้วก็เราเป็นผู้รับ แต่ถ้าตราบใดที่คุณให้แล้วไม่ได้รับ คุณก็จะไม่ตะบี้ตะบันให้หรอกค่ะไม่ได้เป็นคนที่หูหนวกตาบอดแม่รักฉันฉันก็รักรักรักไม่ถึงขนาดนั้นนะจ๊ะ คุณ มีความเป็น เรียกว่ามีความเป็น introvert สูงบางคนชอบทำบุญชอบไหว้พระสายมูบางคนไปทางสายมูทีเดียว นะจ๊ะ ความรักช่วงนี้อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นความรักของคุณเลยนะลม คุณไม่มีความรักเหรอคะ ปิดกั้นตัวเองเหรอคะ มองถึงการปิดกั้นตัวเองไหม ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่าหรือคนที่เข้ามาก็ไม่ได้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าจะใช่สำหรับคุณหรือเปล่า แต่ก็มีความอยากได้มีความต้องการความรักอยู่นะอยากได้คนมาเติมเต็มหัวใจค่ะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าการมีความรักมันทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจคุณเลยไม่อยากมีไหมคุณเลยอยากจะโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตกับอนาคตในภายภาคหน้ามากกว่าหรือเปล่าจ๊ะหรือในบางคนอาจจะเจอความรักที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะมันมองถึงสถานการณ์ที่เรารักใครสักคนและเราไม่สามารถลืมเขาได้เราไม่สามารถตัดเขาออกไปจากใจได้เรายังคงคิดถึง ยังคงห่วงหาอาทรยังคงเฝ้าดูเฝ้าส่องอย่างห่วงห่วงแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นสถานะที่เหมือนไม่ทำอะไรอ่ะ ก็อย่างที่บอกสถานะที่รักเขาแต่เขาไม่รักเราก็เรื่องเป็นปัญหาของเขาเราเฝ้าดูเขาแอบมองเขา <laughs> อะไรกันแน่ลอมเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบางครั้งคุณเป็นคนตรงๆนะเป็นคนที่แบบไม่เสียเวลากับอะไรนานๆน่ะชีวิตคุณมีค่ามากกว่านั้นเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ยอมเสียเวลาอยู่กับอะไรนานๆแต่มันมีความรู้สึกบางความรู้สึกที่เอาออกไปจากใจไม่ได้ที่เอาออกไปไม่ได้สลัดออกจากหัวไม่ได้ลืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ช่วงนี้ระวังความเครียดค่ะระวังเรื่องของการไม่สบายความเครียด ที่ก่อกินใจคุณอยู่อาจจะเครียดของปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตก็ได้เพราะฉะนั้นไม่โฟกัสรักค่ะแล้วจะอ่านไพ่อะไรเนี่ยอ่านไพ่ความรักเนี่ย ในคนบางคนนะคะอยู่ในความรักที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จะกลับก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ถึง บางคนเดียวกับทหารตำรวจราชการคนในเครื่องแบบได้เหมือนกัน แต่มันนำมาซึ่งความรู้สึกอึดอัดใจให้กับคุณน่ะมีความรู้สึกว่าการที่เราจะมีความรักแต่คนที่ จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูก control ไหมเราอยู่เพราะเรารักใครสักคนเราทนอยู่ตรงนี้เพราะเราต้องทนเรายอมเพราะเรารักคุณจะยอมใครก็ตามเพราะคุณรักเท่านั้นค่ะถ้าคุณไม่รักนะ ใครก็บังคับคุณไม่ได้ <laughs> อารมณ์นั้นคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่บางครั้งก็มองไปข้างหน้าเหมือนกันนะมองไปถึงอนาคตในภายภาคหน้าจะมีคนเข้ามาเติมเต็มไหมจะมีใครที่เป็นเนื้อคู่เราไหม แต่การที่คุณมองไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าไปแสวงหาสิ่งใหม่ๆนั้น คุณก็ยังคงกอดเก็บกอดใครไว้ในมือแน่นเลย ยังไม่ได้ปล่อยถึงจะเดินไป แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้วางเลยนะจ๊ะ พยายามเอาธรรมะเข้าข่ม ไปถือศีลกินเจสวดมนต์ไหว้พระ หันหน้าเข้าวัด <laughs> ไปบวชแล้วมั้ง <laughs> ลองไปบวชแล้วมั้ง อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ ไม่เอาก็ได้ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่ดีอ่ะเหมือนถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆความสัมพันธ์หนึ่งและความสัมพันธ์นั้นไม่สามารถเติมเต็มให้คุณได้มีความสุขได้ คุณก็ไม่อยากได้มันเหมือนกันอารมณ์นี้อ่ะไปกันที่คนโสดกัน คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ คนโสดโสดโสดหวงความโสดโอ้เพื่อนเยอะนะลมเพื่อนเยอะนะ เป็นคนลันลาปาร์ตี้อยู่เหมือนกัน หรือเป็นคนมีเพื่อนมีฝูง หรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงเยอะค่ะ ส่วนใหญ่คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว บางคนเป็น single mom single dad แม่ม่ายพ่อม่ายได้ นะจ๊ะเป็นคนรักครอบครัวก็ได้อะถ้าคุณไม่ได้เป็น single mom single dad คือคุณเป็นคนรักครอบครัว ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญ อยากทำอะไรเพื่อครอบครัวมีความห่วงใยเอื้อหาอาทรกับครอบครัว คุณมีความสุขกับตรงนี้ในการที่คุณจะทำ คุณรู้สึกว่าครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็มีความสุขด้วย ลักษณะแบบนั้นนะคะ คนโสดเหรอ คนโสด คนโสด มีเพื่อน มีใครเข้ามาไหมมีเพื่อน มีครอบครัว มีความรู้สึกถึงความหวงแหนกับความสัมพันธ์เก่าๆ ที่คุณเคยเดินจากมาแล้ว มีความรู้สึกยังคิดถึงอยู่ค่ะ แค่นั้น มันมีแค่นั้น ที่คุณเดินออกมาแล้วแหละ คุณเดินมาได้สุดทางแล้ว แต่คุณก็หวังในใจลึกๆเหมือนกันว่าบางครั้งบางที ใครจักรวาลจะส่งคนที่เรารัก ส่งคนที่เขารักเราก็ได้อะส่งคนที่เขารักเรามาให้เราหรือยัง จักรวาล ส่งมาหรือยัง <laughs> เมื่อไหร่จะส่งมาสักที คนดีๆ คนที่ฉันชอบ อะไรอย่างเงี้ย คนที่มองถึงอนาคตจับมือร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นการแต่งงาน วางแผนชีวิตร่วมกันได้ จักรวาลส่งมาหรือยัง ประมาณเนี้ยนะอ่ะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความรักระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ เขาอาจจะแก่กว่าคุณหรือคุณแก่กว่าเขาก็ได้ มีเด็กเข้ามาน่ะ ความสัมพันธ์แบบเนี้ยคุณอาจจะรู้สึก ถึงความเสียเวลาไหม คุณรู้สึกว่า บางอย่างถ้ามันจะจบมันก็จบไปเถอะเสียเวลา เสียเวลาเสียอนาคตอยู่แล้วไม่ดีอยู่แล้วไม่ work อยู่แล้วไม่มีความสุขคุณก็พร้อมตัดนะคุณเป็นคนที่ตรงคือใน ดูเหมือนนักเลงอะประมาณว่าถ้ารักดีก็พร้อมไปต่อแต่ถ้ารักไม่ดีก็พร้อมตัดเหมือนกันชีวิตคุณไม่ค่อยขึ้นอยู่กับใครค่ะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองบางคนโสดสวยและรวยมากรวยแพงมีตังซื้อของซื้ออะไรให้กับตัวเองทำศัลยกรรมเป็นชีวิตที่มีอิสระมากๆจริงๆถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะตัดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนออกไปแต่คุณมีคนที่เขาคอยมาง้อขอโอกาสมาหยิบยื่นไมตรีกับคุณนะแต่มันก็ไม่เยอะมาก เหมือนถ้าคุณจะตัดอะไรสักอย่างคุณตัดได้เหมือนกันถ้าคุณไม่ได้ชอบอ่ะหรือคุณไม่คิดจะเสียเวลากับใครบางคนในที่นี้ ลักษณะแบบนั้น รักซ้อนล่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนจะเป็นยังไงต่อไปคะรักซ้อนรักต้องห้ามคุณไปซ้อนเขาหรือเขาซ้อนคุณก็ได้ เป็นความรู้สึกของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดีต่อกัน บางคนเคย คุณอาจจะเป็นคนที่ <coughs> คุณอาจจะดีลกับสิงห์ กุมตุล พฤษภ ในคนบางคนอยู่กรณีของรักซ้อนนะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าๆที่เคยรู้จักกันมาเนิ่นนาน 2-3 ปีขึ้นอัพขึ้นไป เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่คุณให้ ใจให้การดูแลทักทายก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนบอกเขาว่าเรารักเขาทำทุกอย่างหมดแล้วแล้วคุณก็ไม่คิดจะทำอีกแล้วเพราะสิ่งที่คุณทำไปมันเหมือนโยนหินลงน้ำอะ ลงไปแล้วไม่ได้อะไรเลย ใช่ไหมมันเหมือนกับสิ่งที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆแล้วคุณต้องปรับตัวคุณต้องอดทนกับความสัมพันธ์เพื่อทำให้อีกฝ่ายได้มีความสุขรักซ้อนคุณเดินคุณวิ่งคุณหนีเพราะคุณเซ็งคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองมีคุณค่า มากกว่าที่จะไปยืนอยู่ณจุดๆนั้นค่ะ เหมือนเราก็พยายามที่จะปรับตัวและเราพยายามทำทุกอย่างและทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าทำไมเขาไม่เห็นราคาทำไมเขาถึงไม่มองเราเป็นคนสำคัญก็ได้ อาจจะมองถึงคนที่มองคุณไม่สำคัญ ไม่สำคัญมากพอไม่ค่อยไอ้นี่กับเราเท่าไหร่ เรียกว่าไม่ค่อยให้ความสนใจกับเรา คุณอาจจะคิดแบบนั้นนะพอคุณคิดแบบนั้นปั๊บคุณรู้สึกว่า ก็ ไปเถอะอย่าไปอยู่เลย อย่าไปอยู่เลย เพราะว่าอยู่แล้วมันไม่โอเค นะคะ อยู่แล้วมันไม่ work คุณจะทนอะไรได้ไม่นานหรอก นะ ใช่ยิ่งเป็นความรักที่เราต้องเสียสละตัวเองเพื่อให้ใครสักคนเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อให้ใครคนหนึ่งได้หันมามองเพื่อให้ใครคนหนึ่งได้รักเราแต่การเสียสละของคุณมันไม่คุ้มค่าเลย คุณรู้สึกว่ายังไงเสียเราก็แค่เป็นตัวเลือก เป็นแค่ตัวเลือกและคุณด้วยศักดิ์ศรีของคุณหน่อยด้วยความเป็นลมเนี่ยนะคะ ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีขนาดนั้นถ้าได้รู้ว่าเราคือตัวเลือก เรารู้สึกว่าเรามีค่ามากกว่านั้นฉันไม่เป็นตัวเลือกของใครฉันเลือกชีวิตของฉันเองได้ในเรื่องของความรักถ้าอยู่แล้วมันไม่ดีก็พร้อมจบพร้อมไปพร้อมเลิกไม่อยู่แต่ถ้าอยู่แล้วมันดูแลใจมัน support ใจดูแลกันดี จะอยู่พร้อมใจที่จะอยู่เพราะใจเท่านั้นค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะอยู่ในกรณีของคนที่มัน บางคนนะคะบางคนก็มีความสัมพันธ์คือมีคนชอบมีคนทั้งคนเก่าคนใหม่แหละแต่ว่าก็ไม่ได้ชัดเจนหรอกไม่ได้ commit หรอกมีรักก็ไว้ใจค่ะมีรักก็เอาไว้ในใจ คุณเป็นคนที่แอบรักแอบชอบเอาไว้ในใจได้เลย นะประมาณนี้โอเคไหมอ่ะ วันนี้ก็ขอให้เที่ยวกันให้สนุกนะคะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยนะจ๊ะระวังฝนฟ้านิดนึงช่วงนี้น้ำท่วมหนักแล้วก็เดินทางไปก็ฝนตกถนนลื่นขับรถกันเบาๆนิดนึงนะคะระมัดระวังในการเดินทางก็ขอให้มีความสุขในการเที่ยวในวันหยุดยาวๆแบบนี้นะคะวันนี้ได้หยุดศุกร์เสาร์ไม่ใช่สิเสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่ไหม3 วันในบางคนนะคะบางคนก็ไม่หยุดก็ตั้งใจทำงานเพื่อความก้าวหน้าของอาชีพการงานเจอกันคลิปหน้า ดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ